ร้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอุตลุดหลังสเปอร์ดับแมนซิตี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลผงาดขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแทนเรือใบสีฟ้าขณะที่ไก่เดือยทองพุ่งขึ้นมาเป็นเต็งสาม วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายจากอังกฤษปรับราคาให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ขึ้นมาเป็นเต็งสามร่วมกับเชลซีในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังไก่เดือยทองเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ สองศูนย์ ทำให้ขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงชั่วคราวก่อนเกมลิเวอร์พูลพบกับเลสเตอร์คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้สเปอร์และเชลซีมีอัตราต่อรองการคว้าแชมป์อยู่ที่ ห้าต่อหนึ่ง ขณะที่แมนซิหล่นมาอยู่เต็งสองที่ราคา เก้าต่อสี่ ปล่อยให้ลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งแทนที่ราคา เจ็ดต่อสี่ อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกของวิลเลียมฮิล สิบ อันดับแรก อันดับหนึ่ง ลิเวอร์พูล เจ็ดต่อสี่ อันดับสอง แมนซิตี้ เก้าต่อสี่ อันดับสาม สเปอร์และเชลซี ห้าต่อหนึ่ง อันดับห้า เลสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบสองต่อหนึ่ง อันดับหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามสิบสามต่อหนึ่ง อันดับเจ็ด อาร์เซนอล ห้าสิบต่อหนึ่ง อันดับแปด เอเวอร์ตัน หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง อันดับเก้า วูฟแฮมป์ตันและแอสตันวิลล่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่ง และอันดับสิบ เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง สตีเฟน เจอราร์ดอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานสุดปังในฐานะกุนซือกับกลาสโกว์เรนเจอร์ ล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาเบอร์ดีนยับ สี่ศูนย์ โกยแต้มนำโด่งไปจากฝูงสกอตติชพรีเมียร์ลีกถึง สิบเอ็ด คะแนนแล้ว เรนเจอร์เพิ่งชนะสวยงามไปเมื่อวันอาทิตย์ พร้อมทิ้งห่างคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเซลติกถึง สิบเอ็ด แต้ม แม้จะลงแข่งมากกว่าก็ตาม โดยผลงานของเจอราร์ดในฐานะกุนซือกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียว ทั้งนี้เรนเจอร์ของเจอราร์ดยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้คว้าชัยได้ถึง สิบสาม จาก สิบห้า นัด และยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ซึ่งเกมรุกของทีมจัดหนักถึง สี่สิบเอ็ด ประตู และเสียเพียง สาม ประตูเท่านั้น ประวัติของยูริเตเลมอง ยูริเตเลมองมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในสัญญายืมตัว โดยมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีดีกรีเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด กับเบลเยียมมาแล้ว มิดฟิลด์รายนี้ทำไป ห้า ประตูจากการแข่งขันในลีกเอิงกว่า ยี่สิบ นัดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยตีเลมองย้ายสลับกับอาเดียซิลวาที่ย้ายไปอยู่กับโมนาโกในสัญญายืมตัวเช่นกัน ตีเลมองทำผลงานโดดเด่นให้กับโมนาโกตลอดระยะเวลา สิบแปด เดือน โดยเจ้าตัวลงสนามให้กับโมนาโกไป หกสิบห้า นัดในทุกรายการ ทำไป หก ประตู และเป็นประตูที่ทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ถึง ห้า ประตู เขาเกิดที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สโล ประเทศเบลเยียม และเริ่มต้นค้าแข่งกับสโมสรอันเดอร์เลช เซ็นสัญญาฉบับแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม ในวัย สิบหก ปี ตีละมองประเดิมสนามถึงในแชมเปี้ยนส์ลีกในอีก สาม เดือนถัดมา และกลายเป็นนักเตะเบลเยียมที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในการแข่งขันรายการนี้ ตีละมองลงเล่นให้กับอันเดอร์เลชทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นัด ทำไป สามสิบห้า ประตู พาทีมคว้าแชมป์ถึง สอง สมัย สอง ฤดูกาลแรกเขาได้รับเลือกให้เป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งแห่งปี และนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของเบลเยียม และหลังย้ายไปร่วม เอ เอส โมนาโกเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ทีละมองประเดิมสนามเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงและลงเล่นให้กับทีมอีก สามสิบห้า นัดในฤดูกาลนั้น ความสามารถของเขาโดดเด่นมากในลีกเอิง โดยทำไป ห้า ประตูในการแข่งขันเพียง ยี่สิบ นัดเท่านั้นในฐานะมิดฟิลด์ ในระดับนานาชาติ ทีละมองลงเล่นให้กับเบลเยียมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก และลงเล่นให้ทีมชาติรวม สิบเก้า นัด เขามีชื่อติดทีมชาติในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่สามารถคว้าอันดับ สาม ของการแข่งขัน และเอาชนะทีมชาติอังกฤษได้ทั้งสองนัดที่ประเทศรัสเซีย หลังจบฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ตีละมองหมดสัญญายืมตัว และต้องกลับไปโมนาโกต้นสังกัดเดิม แต่เลสเตอร์ก็เดินหน้าเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาเข้ามาอยู่ในถิ่น King Power Stadium ได้อย่างถาวรในที่สุด